สวัสดีครับหลังที่จากตัดเหล็กเสร็จแล้วครับเนาะผมก็จะมาทำเป็นเอ็นนะผม รีวิวต่อจะทำเป็นคลื่นนะผมเนาะต่อเอ็นอันนี้คือเอ็นครับผมเนี่ย นี่ครับผมเอ็นย่อม ทำเองย้อมเองครับผม ตัดหลักทองแดงเสร็จแล้วก็นี่ครับสีเอ็น สีที่พรางตาครับผม เอ็นเป็นมัดเป็นม้วนเป็นม้วนนะครับเนี่ยจะแยกส่วนออกมาครับผม เดี๋ยวแกะให้ชม ย้อมเอง สีก็จะเป็นย้อมเย็นครับผม ย้อมแบบเย็น สำหรับทำคืนครับผมบริย้อมน้ำร้อนถ้าน้ำร้อนนี่เอ็นจะหดตัว จะบิดจะเบี้ยวมันจะไม่สวยครับผม ได้อยู่แต่ว่าต้องน็อกเย็นครับผมถ้าย้อม ย้อมแบบเป็นห้อนน้ำร้อนนะครับผม นี่นะครับเนาะเราก็จะมัดไว้อย่างนี้ ย้อมเอ็น นี่ครับผม แต่ละม้วนวง สำหรับเอ็นทำคืนนะผมนะก็เป็นเอ็นตกปลาแต่ถ้าเป็นม้วนอ่ะ มันจะม้วนเล็กครับผมมันต้องมาขยายอีกอันนี้คือเอ็นม้วนใหญ่ นี่ครับผม เบอร์เอ็นก็อยู่ที่เก้าสิบปอนด์ เบอร์เดียวกันกับที่ทำรังคืนนะผมเนี่ยที่เบอร์ตัวนี้อาจจะเป็นเบอร์ ร้อยครับผมเบอร์ร้อย ตัวนี้เก้าสิบแตกต่างกันนิดหน่อย นี่ครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้หลังคืนนะผม ทำไว้น้อยเวลาน้อยครับผมทำทั้งวันก็ประมาณสิบห้าอันนะผมนะต่ออันทำทั้งหมดเลย สุดๆก็ ทั้งวันสิบห้าอัน อ่ะเดี๋ยวมาต่อสายเอ็นนะครับเนาะ นี่อันนี้ก็ถามได้เลยครับนะ กำลังทำงานอยู่ เราตัดเหล็กไว้แล้วแล้วก็ ต่อครับผมต่อจะให้เป็นแบบนี้ครับผม นี่รูปแบบครับผม เดี๋ยวให้ชม ว่าจะมาเป็นคืนได้ยังไงนะครับเนาะนี่ต่อเรียบร้อยครับผม สวยๆ อยู่ที่เก้ารอบครับผม เก้ารอบ เดี๋ยวให้ดูชัดๆใกล้ๆครับผม นี่เก้ารอบครับผม ก็จะได้หมาน แล้วก็ตีเกลียวครับผม พี อี เบอร์แปดสิบปอนด์ครับผม ส่วนสาย เอ็น เก้าสิบครับผม ท่านที่จะหัดทำก็สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้กับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม นี่ก็ต่อ ส่วนตรงนี้จะมีตัวนี้เอ็นหน่อยๆก็ตัดออกนะครับนะ พอตอนทำคืนก็จะตัดออก เพราะว่าใกล้ออกพรรษาแล้วครับผมรู้สึกดีใจ ใกล้ออกพรรษาแล้ว ท่านที่ชอบไปเที่ยวป่าก็ เนี่ยผมจะทำนี่ก็ได้เยอะอยู่เป็น ม้วนหนึ่งก็ประมาณแปดสิบเส้น ม้วนม้วนอย่างนี้ครับผมตัดออกมาแล้วจะได้แปดสิบเส้น แปดสิบเส้น วงหนึ่งครับผมวงหนึ่งม้วนหนึ่ง ถ้าถามว่าบางที เอฟ ซี ถามได้ว่าทำได้เยอะไหมประมาณแปดสิบเกือบร้อยเส้นครับผมเนี่ย ถ้าทำถ้าทำยาวก็ ไม่ถึงครับผม ประมาณสี่สิบห้าเซนความยาว สี่สิบสองครับผม เท่ากับหลักคืน อ่ะ วิธีทำก็หักปลายเอ็นนะครับเนาะ หักปลายเอ็นให้ได้อย่างนี้ เดี๋ยวช้าๆให้ดูครับผม ตอนกลางคืนภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม นี่ครับผม หักปลายเอ็นให้ได้อย่างนี้ครับผม แล้วก็เอา พี อี มาเข้าครับผม นี่ นี่นะครับนะ ช้าๆเข้าลองกลางนี้ครับผม แล้วก็จับไว้ครับผม จับอย่างนี้ครับผม แล้วก็ตีเกลียว หมุนรอบครับผมไม่ตีเกลียวหรอกหมุนรอบ นี่ช้าๆครับผมหนึ่งหนึ่งรอบครับผมโอ้เล็บดำไปหน่อยขอโทษ <laughs> เล็บดำหากินบ่อยครับผม สองนี่ครับผม สาม สี่ ห้า หกครับผม เจ็ด แปด เก้า เก้ารอบแล้วก็จะมีรูครับผมเนี่ย ตรงนี้นะครับผมนะ เก้ารอบก็อยู่ด้านล่างอันนี้อยู่ด้านบนนะผม ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้ครับผม รูนี้แหละครับผม ดึงข้างล่าง อืม แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ผม อ่ะใกล้ๆดึงครับผมทีนี้ ฟึบ นี่ครับผม ก็ต้องใช้แรงดึงครับผมสองด้านเลย จะได้ออกมารูปแบบนี้ ตีเกลียว หักปลายเอ็นครับผม แล้วก็ เข้าด้านใน จะอยู่อย่างนี้ครับผม จะช้าให้ดูครับผม นี่ครับผม ก็ลงอย่างนี้ หมุนรอบครับผมหมุนรอบให้ได้เก้ารอบสิบรอบได้หมดครับผม ถ้าทำสิบรอบถ้าทำเยอะก็สวยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าสิบนี่จะออกมารูปแบบนี้มันสวยครับผมมันเยอะรอบรอบเยอะก็สวย แล้วก็ลงข้างล่างครับผม สอดลงดูช้าๆให้ดูครับผม เผื่อท่านที่ทำเองอยากทำเองครับผม ดึง ไม่สวยเท่าไหร่ตัวนี้ ตัดทิ้งใหม่ทำช้ายากนะครับผม อันนี้ไว้ทำคืนนะผม ต่อไว้ทำคืน คืนหลักยี่สิบห้าหลักสามสิบหลักสิบห้าหลักได้หมดครับผม มันใช้แรงดึงครับผม คนตากล้องก็ไม่ไปด้วยครับผม นี่ครับรูปแบบ ตัด จะได้แบบนี้ครับผม แล้วก็ตีเกลียว สองเส้นมันออกมาสองเส้นอย่างนี้ครับผม แล้วก็ตีเกลียวขออนุญาตใส่หน้าแข้งครับผมนี่เอาต้องมีที่รองครับผม วางลงอย่างนี้ครับผม แล้วมือกดนะครับเนาะ ฝ่ามือครับผมฝ่ามือเรานี่แหละกดลงตัวนี้ครับผมเทคนิคง่ายๆกด สองเส้นให้วิ่งวิ่งพร้อมกันครับผม ง่ายๆ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับผมนะกดมาสุดแล้วก็ ตีกลับ ง่ายครับผมนิดเดียว เนี่ยเสร็จแล้ว เหมือนจับวางเลยครับผม เป็นเกลียวครับผมสวยๆเอาเดี๋ยวทำให้ดูอีกเส้นหนึ่งครับพอมีเวลา นี่ครับผม อ่ะ อ่ะตีเกลียวอีกรอบครับผมให้ดู ก็ฝากขอบคุณฝากติดตามเช่นเคยครับผมอ่ะ ขออนุญาตลงหน้าแข้งไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ กด กดให้มันวิ่งพร้อมกันสองเส้นครับผม นี่ วางนี้ครับผม หมุน ส่วนไปเอ็นด้านนี้ปล่อยครับผม แล้วก็คืน ได้รอบแล้วครับผมได้เกลียวแล้ว เทคนิคง่ายๆกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม โอเคครับผม คลิปนี้คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณฝากติดตามเช่นเคยให้กำลังใจกันเช่นเคยครับผมโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆจะมาบอกครับผมโอเคครับสวัสดีครับ